สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DJ แจ็ค เดี๋ยวครับนี่ครับมิเชลจะพาไปเก็บเชอรี่นะครับวันนี้ครับมิเชลนะครับ นี่ครับดาราของผมครับวันนี้ซูเปอร์สตาร์ Deutschland มิเชล กับเก็บสตรอเบอรี่ที่ไร่ เดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้ครับนี่ครับกำลังเดินทางเลยนะครับ ไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ไร่นะครับ พาไปเก็บสตรอเบอรี่แซ่บๆกินในสวนนี่ครับ นี่ฮะ กับหนุ่มน้อย มิเชล นะครับกำลังไปนะครับ กำลังเดินทางนะครับ ด้วยรถยนต์ครับ พอออกนอกเมืองหน่อยครับจะมีไร่สตรอเบอรี่ครับ ไปหากินแซ่บกินข้าต้นนะ นี่ครับ วันนี้ซุปเปอร์สตาร์พาผมไปเองเลยครับวันนี้ครับ สวัสดีครับมี <laughs> นี่ครับ มิเชลเขาชอบเมืองไทยครับชอบคนไทย เขาพูดสวัสดีครับ ยังโสดนะครับเนี่ย
Oh, Blaulicht.
<laughs> โอ้โหรถโรงพยาบาลมาก็ต้องหลบให้นะครับที่นี่เขามีมารยาทใช่ไหมครับ หักหลบกันหมดครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ต้องหลบเลยครับติดไฟแดงก็ต้องหลบให้ รถโรงพยาบาลครับ เนี่ยดูเขาเอียงรถกันหมดเลยครับ มารยาทนะครับ นี่ครับเราจะไปกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ไร่สตรอเบอรี่ครับ กับมิเชลกับผมแจ็ค เยอรมันนะครับ เดี๋ยวตามกันไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ไร่เลยนะครับ สวัสดีครับนี่ครับกำลังเดินไปกับ พี่เชลครับ เรามาถึงไร่แล้วนะครับ เชล อร่อยไหมเนี่ย อร่อย นี่ครับพระเอกของเราวันนี้นะครับ มิเชล พากินพาเที่ยว พาเก็บสตรอเบอรี่ นะครับ นี่ครับ เรามาไล่นี้นะฮะอันนี้ครับดูสิครับ สตรอเบอรี่นะครับ ธรรมชาติเลยครับ นี่นะครับ มิเชลครับ นี่ครับ ครับ นะครับโอ้โอเค
ใหญ่สตรอเบอรี่
เดี๋ยวสตรอเบอรี่
ใหญ่ เล็กๆใหญ่
ใหญ่ไหม กูด อร่อย <laughs> วันนี้ครับมิเชลพามาที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับดูครับเนี่ยรถไถครับ ไปเลยรถไถนะครับ
ต้องนั่งรถไป
ต้องนั่งรถไปเก็บใช่ไหมโอเค
ไกล
ใช่
เหรอโอเค <laughs> โอ้มิเชลว่าต้องตุ๊ดตุ๊ดเข้าไปไล่นู่นครับนู่นนู่นครับ แต่ต้องนั่งรถไถไปนะครับ เราต้องนั่งรถไถไปกันนะครับ วันนี้ มิเชลพาเที่ยว ไร่สตรอเบอรี่ที่ดอยชแลนด์ครับเยอรมันนะครับ กับ ที่สวนเลยครับ พากินพาเที่ยวครับดูครับ โสด ยังไม่มีแฟน บริสุทธิ์อยู่นะครับ แล้วสาวคนไหนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวสักครู่ นะฮะเราก็ต้องไปนั่งรถไถไปกันนะครับ เดี๋ยวรอครับเรารอตะกร้าก่อนนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ดูครับต่อมาแล้ว ครับต้องเอามาชั่งนี้ครับ นี่นะครับ ครับดูครับ เนี่ย นี่ยังนะครับนี่ไม่ใช่ครับ เนี่ยนี่หมดแล้วครับ นี่ก็เก็บหมดแล้วครับนู่นครับ ไกลนู่นครับต้องนั่งรถไถไปครับ เดี๋ยวรอสักครู่ใช่ไหมต้องรอ โอ้โหลูกใหญ่ๆนะ แซ่บแซ่บอร่อย
คุณพูดภาษาเยอรมันได้ไหม
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยอ่า
<laughs> นิดหน่อย สตรอเบอรี่แซ่บแน่นอน วันนี้เขาพากินพาเที่ยวกับมิเชล นะครับเดี๋ยวเราต้องรอรถไถเนาะ ต้องนั่งรถไถไปกัน นี่ฮะ นี่ครับวันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ พอดี เลิกร้านมาเก็บสตรอเบอรี่ครับไปกินนะครับไปปั่นครับเวลาปั่นแล้ว กินแล้วรู้สึกสดชื่นครับก็เลยต้องมาเอาสตรอเบอรี่ปั่น ไปครับ นี่ครับ โอ้โหรอสุดยอดวันนี้ผมได้ซุปเปอร์สตาร์มานะครับมานำเที่ยวนำนะวันนี้ครับสาวๆเจอได้ที่ช่อง YouTube นะครับกับ DJ แจ็คเยอรมัน ช่อง DJ แจ็คเยอรมันนะครับ
Tengo check.
เนาะ เดี๋ยวต้องนั่งรอนั่งรถไถไปนะครับ โอ้
Wir machen Take
เหรอ พี่ต้องขี่คันนี้เหรอ เหรอ นี่ครับ รถไถคันเริ่มนะครับ นะครับ รถไถนี่คันมาเริ่มเลยครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ ได้เราต้องมาชั่งก่อนนะครับ ก็อย่าออกจากเขาได้นะฮะ รถไถคันเบอเริ่มเลย นี่นะครับ ครับ โอเคครับเราจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DJ แจ็ค เยอรมันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราพากินมาเที่ยวที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับกินกันสดๆที่ไร่เลยครับ ขอบคุณสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ
Nochmal.
สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับ
สวัสดีครับ
พบกับ มิเชลนะครับ นี่ฮะวันนี้เป็นพระเอกช่องผมนะครับพากินพาเที่ยวแบบธรรมชาตินาทัวร์ แบบไร่สตรอเบอรี่ schmeckt lecker
Lecker, schmeckt gut.
โอเค Gut lecker gut lecker
อร่อยมาก
อร่อยมากผมพูด Deutsch ไม่ค่อยได้นะครับเพราะผมพูดไทยได้ชัดกว่าพูดเยอรมันครับ Deutsch พูดไม่ได้แต่พูดอีสานสุดยอด
พูดภาษาไทยนิดหน่อย
เดี๋ยว
นิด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 
แต่แจ็คพูดเยอรมันนิดหน่อยแต่ภาษาอีสานพูดสุดยอด กับภาษาไทยนี่ number one แต่ภาษาดอยไม่ได้เลย <laughs> นิกดอย
นิดหน่อย
แต่ภาษาอีสานแซ่บหลาย นี่นะฮะวันนี้นะครับ เรามา
เรียนมา
เหรอ คุณจะ <laughs> ปาดเรียนไม่ได้ก็ไม่ปาดคอเลย ผมมาอยู่15 ปีนะครับผมพูดดอยไม่ค่อยได้นะครับ พูดได้นิดหน่อย แต่ถ้าผมพูดอีสานเนี่ยผมพูดได้โอ้ยสุดยอดเติบกับภาษาไทยเนี่ยครับสุดยอดมาอยู่เยอรมัน15 ปีแล้วครับ เดี๋ยวคนอาจไม่เชื่อครับแต่นี่คือเรื่องจริงของผมนะครับ เพราะผมส่วนมากผมทำงานเป็นดีเจกับคนไทยครับร้านอาหารไทย ส่วนมากบ่ได้
คุณเห็นไหม สตรอเบอรี่
<laughs> ส่วนมาก นี่ครับ ดูครับ ผู้คนเยอะมากเลยครับ ดูสิ อ่ะ เอาชมอีกครับ โอ้โห นี่ครับ มิเชลบอกว่าดูจัมโบ้โอ้โห สุดยอด สุดยอด ไงขนาดพาดงามโผดงามเหลือ งามปิ่นตานายก็คือสตรอเบอรี่นี่แหละโอ้เน่าทิ้งครับ
Nein. Nicht gut. ไม่ดี
เออ ไม่ดี
Okay.
โอเค ซุปเปอร์ ดูครับ อ่ะชิมโอ้ว้าย <laughs> น้ำลายแตกแซ่บไรแซ่บโพดโพ่แท้
Ah.
ฝรั่งกินสตรอเบอรี่ก็เป็นด้วย
So, Tanja, komm, voll.
เนี่ยเอานี่ครับ ดูสิครับ ดูฮะ ใหญ่แค่ไหนครับ สวยงามตามท้องเรื่อง คือสตรอเบอรี่ กับฝรั่งใจดี มิเชล <laughs> นี่ครับ เขาไม่ใช่เป็นคนที่น่ารักครับ เป็นคนที่สนุกไม่ซีเรียสครับ ใครได้เป็นสามีนี่ โอ้โห ยิ้มทั้งวันทั้งคืนสาวขึ้นครับ
Tanja ตั้งนาน
<laughs> นะครับ นี่ครับ เรามาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่แบบธรรมชาตินะครับ แบบนะทัวร์นี้ครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับเขาเหยียบทิ้งเฉยๆนะครับ เนี่ย
Äpfel.
เอาทิ้ง
Äpfel.
เยอะ
Äpfel.
มันแบนแล้ว มันแบนแล้วบ่ได้เลย นี่ครับ ดู
Keine Erdbeere, das ist ein Apfel.
ครับรถไถพามานะครับ แล้วก็จะพากลับนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่เชลมากมายครับ ที่พามาไล่เก็บสตรอเบอรี่สวยๆสวยงามขนาดเจ้าลูกยังไงครับโอ้ยนี่ครับ เป็นตาแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย <laughs> โรเชล good
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณมิเชลครับ วันนี้ที่พาผมมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ที่แบบธรรมชาติมากครับ หาดูได้ยากครับบ้านเฮาบ่ค่อยมีอยู่ไหนครับสตรอเบอรี่ลูกนี้ไงตัวโต รสชาติดีๆ กินแล้วสู้ซ่า กินแล้วมีวิตามินเยอะ ก็คือสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โอเบเม็ด <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวเราติดตามคลิปนี้ไปเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง DJ แจ็คในมันครับ กับวันนี้เพจของเรามิเชลครับผม สวัสดีครับ